เฮ้ยนุกมีอะไรให้เราช่วยเพื่อน
เฮ้ย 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 ถ้าลำบากก็ถอดเสื้อผ้าก่อนไหม
นุกเพื่อนนายตูดออก
<laughs>
เราก็จะ
เฮ้ยเฮ้ย
ออกไปเลยออกไปเลย
โอ๊ย
มึงอย่าเพิ่งตื่น
นี่คือข้าสลบไปแล้วเนี่ย
มึงสลบมึงสลบอีก
โอ๊ย
ไม่จะหมายปอบมึงแล้วนะ
โอ๊ยนี่ข้าสลบไปแล้วเนี่ย
เฮ้ย หยุดก่อนหยุดก่อน
มีตีให้หลับด้วย
โอ๊ยนี่ข้าสลบไปแล้วเนี่ย
หยุดหยุดหยุด
โอ๊ยมึงเห็นมันหัวมันรุดมันแล้วเนี่ยฮะ
หยุด
เฮ้ย
ฮะ
เฮ้ยเองก็นอนก่อนมันเป็นในเรื่อง
อ๋อ
ในเรื่อง นอนเฉยๆเลย
นอนเฉยเดี๋ยวไอ้พึ่ง
นอนเฉยๆนอนเฉยๆแล้ว นุก ก็ค่อยๆลงไปข้างล่าง หาแม่สาวเขาหารู้ไหมว่า ภายใต้ ชุดผู้ชายนี้
ทำไมครับ
เขาเป็นผู้หญิง ที่สวมชุดผู้ชายเพื่อที่มาทำภารกิจแทนคุณพ่อและแล้ว
โอ๊ย ข้าเพิ่งคิดได้ว่าข้า
มันติด
ใครเขียนบทวะ
ไม่รู้เหมือนกัน
มึงดูหัวพระเอกได้เป็นหนูน้อยหมวกแดงไปแล้ว
ไม่ใช่พระเอกครับนางเอก
เอ้ยน้อง
เออกูขอถอดด้วยได้ไหม แม่งามจากดินแดน จากเขาเสียงหลาง แม่นางฉัตรนภาผู้ที่มี
โอ้ย
นั่น
อ่ะถือจะว่าขอเถอะวะ ถอดให้กูด้วยเถอะ